สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันอังคารที่ 3 สิงหา 64 กันนะครับ ทุกท่านครับ เรามาสรุปมติครม.ในวันนี้กันนะครับ อย่างที่แจ้งไว้เมื่อเช้านี้แล้วนะครับ ว่าวันนี้ครม.มีการพิจารณาในเรื่องของการเยียวยาเพิ่มเติมนะครับ พื้นที่สีแดงเข้มจาก 13 จังหวัด เพิ่มอีก 16 จังหวัดเป็น 29 จังหวัดนะครับ ว่าจะมีการเยียวยา เหมือนกันหรือไม่นะครับ สรุปมติครม.ในวันนี้สรุปก็คือเยียวยาเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ทั้งม33 ม39 ม40 สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อว่า 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามานะครับ อาจจะยังไม่ได้ติดตามรายละเอียดนะครับ ก็คือม33 นะครับ ที่อยู่ใน 9 กิจการ นะครับ ทั้งนายจ้างและลูกจ้างจะได้เยียวยา นะครับ ส่วนของลูกจ้างนั้นนะครับได้ 2,500 บาทนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มก็คืออยู่ใน 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ได้ 2,500 บาทผ่านพร้อมเพย์ นะครับ แล้วก็ฝั่งของนายจ้างก็ได้ 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คนที่มีนะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งสับสนนะครับ ข่าวจะชอบนำเสนอว่าม33 นั้นได้เงิน 2 ส่วน คือส่วนแรก 2,500 บาท อีกส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งของค่าจ้างนะครับ ไม่เกิน 7,500 บาท อันนี้หลายท่านเข้าใจผิดว่าจะได้ทุกกรณีจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การจะได้ครึ่งหนึ่งของค่าจ้างไม่เกิน 7,500 บาทนั้น นะครับ จะต้องเป็นกรณีที่ ถูกสั่งให้หยุดงานและไม่มีการจ่ายเงินเดือนนะครับ ประกันสังคมจึงชดเชยการว่างงานแบบสุดวิสัย นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ายังทำงานปกติก็จะไม่ได้ในส่วนของครึ่งหนึ่งของค่าจ้างนะครับ ก็คือจะได้แค่ 2,500 บาท ซึ่งอันนี้ถ้าหากว่าท่านอยู่ในม33 อยู่ใน 9 กิจการนะครับ อยู่ใน 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามา ก็จะได้ 2,500 บาทแน่นอนนะครับ อันนี้คือม33 นะครับ คือทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ส่วนม39 ม40 นะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่นะครับ ประกอบอาชีพอิสระอยู่ในพื้นที่ 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะได้ 5,000 บาทเลยนะครับ นี่คือหลักการที่ 13 จังหวัดเขาก็สรุปแบบนี้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ นี่คือประเด็นแรกก่อนก็คือว่า 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามานะครับ สีแดงเข้มได้เยียวยาแบบเดียวกันนะครับ กับ 13 จังหวัดแรกเลยนะครับ นี่คือประเด็นที่ 1 ก่อนนะครับ ประเด็นที่ 2 ครับ 13 จังหวัดนะครับ ทุกท่านทราบหมดแล้วนะครับ รายละเอียดเหมือนกันเลยนะครับ จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาก็คือ 4 5 6 สิงหาก็คือเริ่มวันพรุ่งนี้วันแรกนะครับ ผ่านระบบพร้อมเพย์ นะครับ คือ 10 จังหวัดก่อนนะครับ 4 5 6 แล้วอีก 3 จังหวัด ไปจ่ายวันที่ 9 สิงหาอันนี้ทุกท่านก็คงทราบกันมาแล้วนะครับ ส่วนม39ม40ก็คาดว่าจะจ่าย 5,000 บาทนะครับใน 13 จังหวัดนี้นะครับ คาดว่าจะจ่ายวันที่ 24 สิงหานะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น กำหนดการของ 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาว่าจะจ่ายวันไหนอันนั้นต้องรอรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มีข่าวสำคัญสำหรับผู้ที่อยู่ใน 13 จังหวัดนะครับ การเยียวยาของท่านจะจ่าย 2 เดือนนะครับส่วน 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามานั้นจ่ายเดือนเดียว คำว่าจ่าย2 เดือนก็แปลว่าถ้าท่านอยู่ใน 13 จังหวัดนี้นะครับ13 จังหวัดแรกนะครับ ท่านจะได้แบบนี้ 2 ครั้งนะครับถ้าหากว่าท่านได้ 2,500 บาทในวันที่ 4 5 6 นี้นะครับแล้วก็วันที่ 9 นี้นะครับ อีกเดือนหนึ่งท่านก็จะต้องได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในมาตรา 39 มาตรา 40 ได้ 5,000 บาทรอบนี้นะครับอีกเดือนหนึ่งก็ต้องได้อีก 5,000 บาทนะครับก็คือเป็นการขยายการเยียวยาของ 13 จังหวัดเป็น 2 เดือนนะครับแล้วก็ 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาเยียวยา 1 เดือนนะครับหลักการเป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ยังมีเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งที่ครม.มีการพิจารณานะครับก็คือการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประกอบอาชีพขับรถรับจ้างแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับที่อายุเกิน 65 ซึ่งไม่สามารถสมัครประกันสังคมมาตรา 40 นะครับ วันนี้มติครม.มีการช่วยเหลือนะครับอนุโลมให้นะครับมอบหมายให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปดูแลนะครับว่าจะให้ความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษให้นะครับอาจจะเป็นการให้เข้ามาตรา 40 ได้แม้จะอายุเกิน 65 หรือจะใช้ช่องทางอื่นนะครับอันนั้นรายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่ที่แน่นะครับกลุ่มนี้นะครับที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งตอนนี้ก็ขยายวงกว้างไปเป็น 29 จังหวัดแล้วนั้นนะครับ ผู้ที่อยู่ในกลุ่ม ขับรถรับจ้างนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่นะครับ จะมีการช่วยเหลือกรณีพิเศษถ้าหากว่าท่านอายุเกิน 65 ทำให้ไม่สามารถสมัครม.40 ได้ นั่นเองนะครับนี่คือประเด็นใหม่ที่ เข้ามาในวันนี้เลยสำหรับมติครม.ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับทั้งหมดนะครับก็สรุปคร่าวๆดังนี้นะครับอีกเรื่องนึงที่เข้าครม.เหมือนกันก็คือเรื่องของเยียวยานักเรียน นะครับขอแจ้งว่าการเยียวยานักเรียนนักศึกษานั้นเหมือนเดิมครับรายละเอียดเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ วันนี้หลายท่านอาจจะงงว่าทำไมมีมติครม.มาอีกครั้งในรอบนี้คือเป็นการสรุปยอดจำนวน นักเรียนแล้วก็จำนวนงบประมาณนะครับแต่หลักการเหมือนเดิมวันจ่ายยังไม่กำหนดเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นแล้วถ้าว่ามีความคืบหน้านะครับ ก็จะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ